สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง โช ปี้ชาแนลนั่นเอง
Time to slice and dice.
และส่วนในวันนี้ฮะเราจะมารีวิวตู้สุ่ม EVO ใหม่นะครับผมนะ ซึ่งน่าจะเข้าภายใน 2 วันนี้นะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ฮะทางเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาได้นำ MP40 นะครับผมมาขายนั่นเองนะครับ กลับมาขายแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพราะว่ากว่าจะกลับมาเนี่ยก็น่าจะอีกนานนะครับผมนะ นะแล้วก็ ทางตู้สุ่ม EVO ใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาแทนเจ้า MP40 เนี่ยก็คือจะเป็นชุดซามูไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดซามูไรกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ teaser เนอะการเปิดตัวของชุดซามูไรนั่นเอง นี่ก็คือชุดซามูไรสีแดงนะครับผมนะ น่าจะใช้ลูกแก้วเยอะสุดครับผม แล้วก็ใช้พิมพ์เยอะสุดนะครับผมนะนะฮะ ซึ่ง ชุดเนี่ยมันถอดได้ทั้งหมดนะครับ 5 ชิ้นนั่นเองนะครับผมนะ จะมีเสื้อมีกางเกงนะครับ มีหมวก มีรองเท้า แล้วก็มี หน้าด้วยนะครับนะไม่ใช่ <laughs> พูดผิดแล้วก็มีหน้านะครับผมนะที่เป็นแบบเหมือนน้ำตาว่าหรือว่าเป็นรอยตกแต่งนะครับผม อันนี้จะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ ดูดิครับ มีกงจักรเหมือนของผู้ชายนะครับผมนะ ก็จะใช้พิมพ์เขียวเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ลูกแก้วเยอะสุดนะครับ มันก็ถอดได้ 5 ชิ้นเหมือนกันนะครับผม ดูดิโคตรสวยอ่ะ น่ารักเกินนะฮะ แล้วก็ดูตรงป่านะครับ มี แบบทาลิปสติกสีม่วงนะครับ เป็นรูปหัวใจนั่นเองนะฮะ ดูดิ น่ารักอยู่นะฮะ สวย สวยนะครับ จัดว่าสวยมากอ่ะ นะครับผม ดูดิ แบบ คือชุดมันก็สวยอ่ะ แบบ คือลงตัวทุกอย่างนะนะฮะ น่าสุ่มมากเลย อันนี้ก็จะเป็นรองลงมานะ นะ เป็นชุดซามูไรสีเทานั่นเองนะครับ ก็ถอดได้ 5 ชุดเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสีแดงก็จะไม่มีกงจักรนะครับผมนะนะฮะ แล้วก็มันไม่ค่อยแบบสว่างสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับชุดสีดำป่ะ ดำเทา ดำเทาขาวเหรอ ประมาณนี้นะฮะ คือชุดต้องบอกว่าเฉยๆมากเลยนะฮะ ถ้าเป็นผมนะ ผม จะสุ่มอีกนิดนึงนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับชุดสีแดงนะครับผมนะ ผมบอกเลยว่า ชุดสีเทาผมว่าชุดสีดำเนี่ย ผมว่าสู้ไม่ได้นะ นะ ผมว่า สีแดงเนี่ยยังมาแรงอยู่นะครับผมนะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ก็ถอดได้ทั้งหมด 5 ชิ้นเหมือนกันนะครับผมนะ นะ ก็ ลองไปสุ่มกันดูนะครับผมนะ จัดว่า ก็มันก็ยังได้อยู่นะ อันนี้จะเป็น ชุดซามูไรสีม่วงป่ะม่วงน้ำเงินนะครับผมเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับก็น่าจะถูกสุดนะอันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะถูกสุดนะครับคือใช้ลูกแก้วกับพินเนี่ยน่าจะถูกสุดนะครับแต่ว่าชุดก็ยังไม่มีกงจักรแบบว่าชุดสีแดงอะเนอะชุดสีแดงน่าจะแต่ว่า เปรียบเทียบกับชุดสีดำเนี่ยผมว่าชุดสีนี้สวยกว่านะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะสุ่มนะสมมติว่าถ้างบไม่เยอะมีงบไม่เยอะนะครับก็คิดว่าน่าจะเอาสีนี้แหละนะครับ เรามาดูในส่วนของชุดของผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับผมแล้วก็ ไม่มีกงจักรเหมือนเดิมนะครับผมนะก็ แต่ก็สวยกว่าชุดสีดำนะ <laughs> ผมเชียร์นะผมเชียร์ชุดนี้มากเลยนะครับก็มีทั้งหมด5ชิ้นนะครับสามารถถอดได้นะครับผมแล้วก็ตรงเขาก็สวยอยู่นะ ลิปสติกสีม่วงเหมือนกันนะครับเหมือนกับสีแดงนะครับ ตรงเขาก็นี่ก็สวยนะเขาเรียกว่าอะไรมงกุฎเหรอ <laughs> นะครับผมนะก็จัดว่าสวยนะครับสวยเลยอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสัก3ชุดนะครับผมนะผมว่าสีแดงน่าจะ work สุดแล้วทุกคนนะครับถ้าใครมีทุนนะครับแบบ มีงบเยอะหน่อยก็นะสุ่มเอาสีแดงไม่ก็สีน้ำเงินนะครับผมนะผมว่าเจ๋งสุดแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับชุดที่จะเข้ามาภายใน2วันนี้นั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมนะใครมีชุดนี้แล้วก็มาอวดกันหน่อยเนอะ นะครับก็ ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมนะให้คิดว่าสวยไม่สวยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับเป็นไงครับ หลังจากที่เราสุ่มกันมาได้แล้วนะจะเป็นชุดแต่ละชุดนะครับผมที่ผมได้พูดไปนั่นเองนะครับผมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับแบบถ้าเกิด เดี๋ยวมายืนอยู่ที่หน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเท่มากเลยนะสวยอยู่นะครับ เป็นไง โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มนั่นเองนะครับ นะฮะก็เตรียมตัวกัน มาสุ่มกันนะครับผมนะก็อีก2วันเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมแล้วเรามาดูในส่วนของเซตที่มันมาแบบว่าไงอ่ะมาเป็นเซตของซามูไรของตู้สุ่ม EVO นี้นะครับผมนะซึ่งมันมาก่อนนั่นเองนะครับก็จะมี ของ SVD นะครับผมนะเนี่ยครับเป็น SVD นะฮะนะฮะเป็นตำนานอาวุธมหากาพย์นะฮะ Swordman Legend นะครับผมนะผมน่าจะอ่านถูกนะครับเป็น SVD นะนะฮะก็ มาในส่วนของชุดซามูไรที่เราจะมาสุ่มกันเนี่ยแหละครับผมนะเป็นตู้ EVO เนอะนะครับซึ่งมันมาก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ Ice Wall ด้วยเนาะนะครับ ที่ผมจำไม่ผิดนะที่ผมเห็นมันมานะแล้วก็มีคาตานะนะครับผมนะนะฮะซึ่งมันเป็นเซตของซามูไรนั่นเองนะครับที่ผมได้พูดไปน่ะ นะครับผมนะ
Time to slice and dice.
ซึ่งมันมาเปิดขายก่อนนั่นแหละนะครับผมแล้วก็คือ เรียกได้ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยแบบคลั่งคาตานะกันมากเลยนะไม่ว่าคาตานะไฟ คาตานะไฟฟ้าใช่ไหมนะฮะก็เนี่ยคาตานะสีม่วงคือ คาตานะเยอะมากนะสำหรับเซิร์ฟไทยนี่แบบเด็กไทยนี่ชอบมากนะครับซึ่งผมคิดว่าทาง GM น่าจะแบบ เห็นช่องทางการตลาดนะนะครับ <laughs> ก็เลยนำมาขายก่อนนี่ไงนะครับผมนะการันตี 955 เพชรนะครับผมนะนะก็ใครที่มีแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาอวดก่อนนะว่าผมมีแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะ นะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Ice Wall Kabuki นั่นเองนะครับผมนะเป็น Ice Wall สีแดงนะ นี่ครับผมนะก็เป็น Ice Wall สีแดงนั่นเองนะครับเป็น Ice Wall Kabuki นะครับผมนะที่จะเข้ามานะครับผมนะบอกเลยว่าเท่อยู่นะครับผมนะนะฮะแบบเป็นหัวคาบุกินะฮะอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็เป็นสีขาวนั่นเองนะฮะแล้วก็รอบๆเหมือนก๊อปของลาวามาหรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะ ทุกคนคิดว่าไงผมคิดว่ามันก๊อปของลาวามานะ นะครับก็ลองสังเกตกันดูนะครับผมนะ <laughs> ผมว่ามันใช่นะแบบก๊อปของไอเนี่ยไอซ์วอลลาวานะครับผมนะก็แค่เพิ่มไอหัวคาบุกิมานั่นเองนะครับผมนะผมคิดว่าใช่แน่นอน <laughs> นะครับผม มาพูดถึงกิจกรรมเซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่าครับผมนะ กิจกรรมสายฟรีนั่นเองครับผมนะผมเห็นอันนี้นะผมนะเป็นกิจกรรมแจก skin ปืนป่ะนะครับเปิดเพื่อสุ่ม skin ปืน rare นะครับผมนะเหมือนต้องทำภารกิจอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้เหมือนเล่นเกมอะไรป่ะเหมือนต้องใช้ปืน AK ป่ะ นะครับใช้ AK เหรอใช่ไหมประมาณ3ถึง เท่าไหร่เนี่ยทับ3รอบนะครับใช้ AK 3รอบป่ะนะครับน่าจะใช่เลยนะครับเฮ้ยเห็นผู้หญิงคนนี้หน้าเหมือนพี่นาเลยชีชี Channel อะนะครับผม <laughs> โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้เนอะนะครับในเซิร์ฟไทยก็ยังไม่มีของอะไรมาแจกมากมายครับก็รอการอัปเดตนะครับ สำหรับ
Time to slice and dice.
คลิปหน้าจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเปิด patch ใหม่นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากเลยครับที่สนับสนุนกันนะครับไงก็เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันนะครับผมนะ
Time to slice and dice.
ไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ
I've been zoning. I've been zoning.